สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับ ที่จริงนะครับว่าจะทำคลิปอื่นนะครับแต่ว่า 2 วันนะครับเมื่อวานซืนเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนะครับ FC ถามเหมือนกันหมดเลยครับเลยผมเลยต้องมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกเพราะว่ามันเป็นคำถามเดิมๆนี่แหละครับ คือไม่ติดนะครับไม่ติด ทำแล้วไม่ติดใช้ไปแล้วใช้ไปสักพักก็ไม่ติดมันเป็นเพราะใส่อะไรวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะ FC คงจะไม่ได้ไปดูนะครับแต่เวลาที่ผมทำคลิปนะครับแต่เพราะว่ามันจะเป็นคลิปเก่าบางทีคลิปเก่ามันก็คลิปมันก็นานไปแล้วFC เลยไม่อยากจะเลื่อนนะครับไม่อยากไปเลื่อนดูนะครับและเลยคลิปผมเลยต้องมาทำคลิปนี้ให้ดูนะครับ FC ถามผมมาอันดับแรกคือใช้ไปแล้วพี่ทำไมมันไม่แรงเหมือนเดิมนะครับ ทำไมไม่แรงเหมือนเดิมเหมือนกับแก๊สมันเบายังไงFC ไม่เข้าใจครับ ส่วนมากจะเป็นปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องกับตัวที่เป็น ระบบ แก๊สมันจะมีปัญหาคือ ใช้ไปนานๆเข็มมันจะเริ่มตันเนื่องจากสาเหตุอะไร เข็มส่วนมาก ที่จะมีปัญหามากที่สุดก็คือเข็มเบอร์25กับเข็มเบอร์24นะครับมันจะมีปัญหาคือมันจะตันบ่อยเพราะสาเหตุอะไรเพราะเข็มเบอร์25 รูมันจะเล็กมาก24มันจะเล็กแต่มันจะใหญ่กว่าเบอร์25วิธีการใช้ <coughs> อันนี้คือเบอร์24จะเป็นสีม่วงนะครับถ้าเป็นเบอร์25มันจะเป็นสีส้ม เบอร์23ไม่ค่อยมีปัญหา มันจะเป็นสีฟ้ามันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า เบอร์23มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่า รูเข็มมันจะใหญ่ที่สุดการอุดตันมันจะน้อยมันเปอร์เซ็นต์การตันมันจะไม่ค่อยมีเพราะสาเหตุอะไรถึงมันตัน ทำไมข้างในในปล่องกระป๋องแก๊สมันมีฝุ่นละอองหรือมีเศษหินเศษดินเศษทรายมันอยู่ในนี้หรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับ ธรรมดาแก๊สที่เป็นน้ำครับผู้พิชิตครับแก๊สที่เป็นน้ำอยู่ข้างในมันจะเย็น-0กว่าองศานะครับ-0องศามันจะเย็นมากนะครับแล้วทีนี้เข็มเวลาฉีดออกไปบางทีมันจะพุ่งเป็นน้ำขึ้นมาครับ ความเย็นนะครับมันจะไปเกาะอยู่ปลายเข็มพอไปกลับไปเกาะอยู่ปลายเข็มมันเป็นไงครับมันจะเป็นน้ำแข็งพอเป็นน้ำแข็งเสร็จปุ๊บเป็นไงครับมันจะเกิดการอุดตันคล้ายๆตะกรันพวกนี้ครับมันเกินการอุดตันที่ปลายเข็มทำให้ แก๊สมันไม่ค่อยออกหรือบางทีมันจะตันมันไม่ออกเลยวิธีแก้ยังไงหลายคนหลายท่านครับ ไปหาสายไฟทองเหลืองอันเล็กๆนะครับมาแย่ จะถอยดูก่อนนะครับ มาแย่ทางหัวหรือว่าแย่ทางโคน ห้ามทำเด็ดขาดเพราะว่ามันจะหักติดอยู่ข้างในนะครับวิธีการทำที่ดีที่สุด ที่จะไล่อุปกรณ์ ข้างในที่มันรูมันอุดตันครับทำยังไงถอดออกมาอย่างนี้ถ้ามันสวมอยู่แล้วอย่างนี้ครับถอดจาก บอลวาล์วหรือว่าออโต้ถอดออกมาเลยครับแล้วทีนี้ถอดออกมา เอาปลายเข็มนะครับเราจะใช้วิธีการสวนเอาปลายเข็มแหย่เข้าไปในรูหัววาล์ว เห็นไหมครับรูหัววาล์วลักษณะนี้คือเราจะกดให้แก๊สในกระป๋องมันไล่นะครับจากปลายเข็ม ไล่จากปลายเข็มให้มันออกทางตูดนะครับ เพราะว่าเราใช้อยู่ทางนี้มันปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับมันจะตันใช่ไหมครับแต่เราต้องสวนไง เราต้องเอาหัวแหย่เข้าไปในหัววาล์วนะครับนั้นก็กดครับ กดเพื่อจะให้มันไล่สิ่งสกปรกที่อยู่ทางด้านปลายเข็มให้มันออกทางตูดนะครับแล้วมันจะไม่ตัน FC ถามมาหลายคนเมื่อวานถามมาเยอะนะครับ 4-5 คนเมื่อคืนเมื่อตอนเช้าอีกก็ถามมาอีกเกี่ยวกับเข็มตันนี่แหละครับ แล้วก็มันจะไม่ตันอีกต่อไปนะครับ นี่คือวิธีแก้เบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งสกปรกมันอุดเยอะเกินไปทำอย่างนี้แล้วสวนอย่างนี้แล้วมันไม่หายนะครับ ถ้าเราสวนแบบนี้แล้วนะครับเอาหัวแหย่เข้าไปอย่างนี้หัวเข็มแหย่เข้าไปแล้วก็กด ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หายมันยังตันอยู่มันยังไม่ออกครับ ทำไมครับ เปลี่ยนเข็มเลยนะครับเปลี่ยนเข็มแต่ถ้าเกิดว่าท่านจะเปลี่ยนเบอร์ไหนให้เปลี่ยนเบอร์เดิมนี่แหละครับ มันจะดีที่สุดมันจะใกล้เคียงแล้วก็ตัดให้เท่ากับเต้าเดิมความยาวเท่าเดิมแล้วเอาไปใส่มันก็จะได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่ากรรไกรอีกกรรไกรตัดเล็บอีกก็ที่หนีบครับมันจะคมหรือไม่คมแล้วน้ำหนักในการบีบมันจะได้หรือเปล่า ถ้าใช้แรงหนีบ เกินไปครับหัวมันจะบี้ทีนี้ก็ลำบากครับ ต้องจัดมันจะไม่เป๊ะถึงความยาวมันตรงก็จริงตรงกับของเดิมก็จริงแต่พอเอาไปใช้จริงๆครับมันบี้นะครับแก๊สมันออกไปนิดเดียวมันก็จะทำให้ไม่ติดแล้วก็ไม่แรงเหมือนกันนะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ปัญหาอีกหนึ่งปัญหา นะครับ FC ทำสวยเลยครับทำสวยหรูนะครับ ฉีดแก๊สไม่เป็นครับมันก็ไม่มีความหมาย FC ถามผมมาอีกเหมือนกันนะครับ ผมถามว่า อันดับแรกครับถ้าเกิดว่า FC ถามผมมานะครับผมจะถามว่าใช้ระบบอะไร แก๊สหรือแอลกอฮอล์ใช้แก๊สแอลกอฮอล์แล้วทีนี้ ใช้ที่ใช้น่ะเป็นบอลวาล์วหรือวาล์วออโต้ผมจะถามลักษณะนี้แล้วก็ใช้แก๊สหน้าหรือแก๊สท้ายนะครับผมจะถามลักษณะนี้ เข็มใช้เข็มเบอร์อะไร รูอากาศเท่าไหร่ นะครับ พอได้อย่างนี้เลยครับปุ๊บ แล้วผมถามว่าแล้วฉีดแก๊สฉีดยังไง FC ครับส่วนมาก FC ไม่เข้าใจเกี่ยวกับ แก๊สนี่แหละครับ แก๊สตัวนี้นะครับถ้าเป็นแก๊สกระป๋องลักษณะอย่างนี้ถ้าเราฉีดฟันผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าฉีดไอ้หมดกระป๋องมันก็ไม่ติดถ้าเราฉีดในลักษณะแนวนอนนะครับ ฉีดออกไป ฟันสีขาวนี่แหละครับเป็นน้ำมันจะไม่ติด ถ้าคว่ำลงมาครับ สีขาวมันก็ไม่ติดนะครับFC ว่าเนี่ยครับมันเป็นแก๊สมันแก๊สพุ่งสีขาวมาเนี่ยมันเป็นแก๊สแล้วแต่มันทำไมมันไม่ติดนะครับผมบอกว่ามันเป็นน้ำนะครับมันจะไม่ติด พอผมบอกว่านั้นไอ้กระป๋องแก๊สหายคว่ำขึ้นอย่างนี้ขึ้นลักษณะนี้เวลาฉีดครับฉีดไปไง มันมีแต่อากาศครับมันมีแต่อากาศแต่มันไม่มีแก๊สเลยผมว่านั่นแหละครับไม่มีอากาศนั่นแหละคือแก๊สคือที่มันระเหยไปแล้วมันจะติด แต่ถ้าเกิดว่าฉีดออกมาในลักษณะแนวนอนหรือแนวคว่ำอย่างนี้ครับเป็นน้ำพุ่งออกมาที่ FC ว่ามันเป็นแก๊สสีขาวนะที่จริงอ่ะมันก็ใช่ครับเป็นแก๊สสีขาวแต่ว่าเอามันจะไปใช้กับการเผาไหม้ในห้องฟังเพลิงมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นน้ำมันจะไม่ติดนะครับอ่ะมันต้องระเหยเป็นอากาศ ที่เราไม่เห็น มีแต่เสียงแต่เราไม่เห็นนี่คือแก๊สที่ระเหยแล้วครับมันจะติดนะครับผม FC บอกว่าเข้าใจไอ้ถูกนะครับอย่าไปเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าพอฉีดออกมาแล้วเป็นน้ำพุ่งออกมาสีขาวนั่นคือแก๊สถูกต้องกับแก๊สแต่ว่ามันเป็นน้ำมันไม่ได้ระเหยกลายเป็นไอ มันต้อง ไอเป็น ได้ยินเสียงแต่เหมือนกับมีอากาศนะครับนั่นแล้วก็คือแก๊สที่มันจะจุดติดนะครับผมอธิบายให้เข้าใจไปเมื่อวานนะครับก็คงจะเข้าใจแล้วคงจะติดแล้วละป่านนี้ <laughs> ถ้าไม่ติดก็คงจะโทรมาอีกนะครับนี่ก็คือปัญหาเกี่ยวกับแก๊สนะครับ FC ถามกันมาเยอะนะครับแต่ผมจะบอกให้กับเพื่อนๆสมาชิก FC ครับเกี่ยวกับเข็ม ถ้า FC คิดว่านะครับ จะให้ดีที่สุดครับผมแนะนำให้ใช้เบอร์ 23 นะครับเบอร์ 24 เบอร์ 25 โอกาสตันมันจะเยอะกว่าเพราะรูมันเล็ก ให้ไปใช้เบอร์ 23 เบอร์ 23 มันจะเป็นปลอกสีฟ้าอันนี้สีม่วงคือเข็มเบอร์ 24 นะครับเข็มเบอร์ 25 คือ มันจะเป็นสีส้มครับรูจะเล็กผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเบอร์ 25 เพราะว่า มันจะใช้กับวาล์วออโต้ยากนะครับส่วนมากเบอร์ 25 มันจะใช้กับบอลวาล์ว ดีที่สุดนะครับมันจะจูนง่ายแล้วก็ประหยัดแก๊สกว่าเบอร์ 25 ใช้บอลวาล์วดีที่สุดนะครับมันจะประหยัดแก๊สกว่าแต่พอเป็นวาล์วออโต้ครับเบอร์ 24 กับเบอร์ 23 จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่านะครับเพื่อป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้ หัวเข็มมันตันครับเบอร์ 23 จะดีกว่ามันจะตัน โอกาสตันมันจะน้อยกว่า ขอไปครับเข็มหล่น คงจะเข้าใจนะครับเมื่อกี้ครับถ้าหล่น ถ้ามันหล่นเข็มมันหล่นตกลงพื้น อย่าเอาไปใส่เลย ท่านต้องเช็คให้เรียบร้อยเอาหัวแหย่เข้าไปในกระป๋องแก๊สก่อน แล้วก็ไล่เผื่อว่ามันไปพอหล่นปุ๊บฝุ่นมันเข้าไปในเข็มครับมันจะตันได้นะครับ ข้อระวังนะครับผมก็สังเกตให้ดูด้วยว่าถ้าเกิดว่าเข็มมันหล่นนะครับหล่นลงพื้นก็เอามาสวนอีกทีหนึ่งเพื่อไล่อย่าให้มันตันคือป้องกันไว้นะครับเพราะเข็มนะครับเพื่อนๆครับ เส้นผมบังภูเขา หลางคนหลางท่านนะครับตำแล้วผมบอกแล้วว่าตำสวยๆก็จริงครับถ้าท่านตัดจูนเข็มไม่เป็นนะครับยังไงมันก็ไม่ติด นะครับข้อสำคัญแล้วทีนี้พอมันไม่ติดแล้วครับถ้าฉันฉีดแก๊สไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ติดอีกนะครับมันหลายๆอย่างผมแนะนำหลายๆครั้งเลยว่า FC ลูกคนหลายๆครั้งหลายคนหลายๆท่านครับถ้าสนใจงาน DIY Pvcgas ครับ ท่านต้องเข้าใจเกี่ยวกับการระบบการฉีดแก๊สด้วยนะครับถ้าท่านฉีดแก๊สไม่เป็นตามไม่ตายก็ไม่ติดนะครับ <laughs> ก็คงจะเข้าใจครับผมเน้นย้ำมาหลายครั้งเลย ถ้าฉีดแก๊สไม่เป็นนะครับฉีดให้หมดกระป๋องมันก็ไม่ติดนะครับเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วว่าฉีดยังไงทำยังไงก็คงจะเข้าใจนะครับคลิปนี้ก็มาอธิบายซ้ำเพราะว่า3วันติดครับ FC ถามมาเกี่ยวกับนี่นะครับเข็มตัน ฉีดไม่ติด นะครับประมาณนี้นะครับส่วนมากครับโดยวันนี้ต้องมาทำคลิปอธิบายกับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจครับ ส่วนงานตัวอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆทดลองมาให้ส่วนเบอร์ตัว M4 เบอร์ 3 ที่ผมทำทดลองไปครับ FC ทักมาครับพี่ครับทำขายไหมผมอยากได้ ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกครับผมไม่ได้ทำขายครับผมทำทดลองนะครับให้ความรู้กับ FC เท่านั้นนะครับเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะ FC บอกตรงครับ FC ทักไปเยอะ ผมบอกว่าผมไม่ได้ทำขายครับก็ทำให้แบ่งปันความรู้กับ FC นะครับก็คงจะเข้าใจนะครับและผมก็ไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงแล้วทำผิดกฎหมายด้วยนะครับเอาไว้ทำอะไรครับ เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านาบ่อปลาบ่อกุ้งบ่อหอยนะครับบ่อปูบ่อปลาพวกนี้ครับไล่นกไล่หมูไล่หมาไล่กาไล่แมวที่มันทำร้ายปศุสัตว์และการเพาะปลูกของเราเท่านั้นนะครับห้ามไปใช้ผิดประเภทนะครับ FC ถามมาอีกครับพี่ครับ ขอแบบตัวไล่นกได้ไหม แบบมีแต่เสียง นะครับแบบมีแต่เสียงแบบไม่ต้องใช้ลูกนะครับเอาแบบเหมือนกับที่ใช้ปลากระป๋องมาทำเอาปลากระป๋องมาทำครับแต่นั่นเป็นแอลกอฮอล์อยากจะได้เป็นแก๊สวาออโต้ได้ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับผมจะตามให้นะครับก็ตรงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเพราะงานของผมมันเยอะนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็คลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับมีสาระมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับติดตามคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปด้วยกันครับผมสวัสดีครับ